คอยอ้ายก่อน พวงกะยอมหอมกลิ่น อ้ายได้ยินว่าน้องจ่มหา ว่าคิดฮอดอ้ายหลาย ทุกแลงงายน้องยังตั้งตา คอยแต่อ้ายผู้เดียว ไผบ่เกี่ยวซั่นบ่น้องหล่า แม่นเป็นจั่งว่า ให้น้องคอยท่าอ้ายก่อน ยามเมื่อแลงและเช้า ฟังน้องเว้าตามลมวีวอน อ้ายนี่ก็พอแฮง ทุกยามแลงบ่กินบ่นอน คิดฮอดแต่น้องทุกค่ำ อ้ายยังจำสัญญาครั้งก่อน คอยอ้ายแน่ทอน น้องอย่าใจฮ้อนเอาหลาย ซอมเบิ่งอ้ายแน่ติ คนจั่งซี้บ่ลืมไผง่าย คอยอ้ายก่อนน้องสาว คอยผู้บ่าวจนๆ จั่งอ้าย อ้ายสิเก็บเงินทอง ไว้กินดองให้พอใช้จ่าย คอยก่อนคอยอ้าย จงคอยเอาไว้จักวาง คอยอ้ายก่อนเด้อหล่า ไผสิว่าจั่งใดกะซ่าง อย่าสิลืมแฟนเก่า ขอเพียงเฮาฮักกันเสียอย่าง คอยอ้ายก่อนได้ไหม คอยอ้ายไปเฮ็ดนาซอยสร้าง ได้อ้ายแนบข้าง บ่เป็นแม่ฮ้างรับรอง คอยอ้ายก่อนเด้อหล่า ไผสิว่าจั่งใดกะซ่าง อย่าสิลืมแฟนเก่า ขอเพียงเฮาฮักกันเสียอย่าง คอยอ้ายก่อนได้ไหม คอยอ้ายไปเฮ็ดนาซอยสร้าง ได้อ้ายแนบข้าง บ่เป็นแม่ฮ้างรับรอง คอยอ้ายก่อน ส่งความสุขมอบกำลังใจให้ทุกคนครับ